ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ แมท ภีรนีย์เผยภาพคนสำนึกผิดแก้ตัวเพียบลั่นแก้ตัวไม่ทันแล้ว มือดีสารภาพรัวๆจากกรณีทนายนิด้าโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพบว่ามีดาราสาวท่านหนึ่งกำลังเก็บรวบรวมหลักฐาน ข้อความที่โดนหมิ่นประมาททั้ง ไอ จี ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง ติ๊กต็อก เพื่อดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาลในเร็วๆนี้ ค่าเสียหายทางแพ่งเรียกคือคนละหนึ่งล้านบาท เนื่องจากเป็นนางเอกดังมีชื่อเสียงต่อมาก็ได้มีการเฉลยเลยว่าดาราสาวที่แจ้งคือแมท ภีรนีย์ ซึ่งเธอได้ออกมาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตแบบรัวๆ พร้อมทั้งยอมรับว่าดาราคนที่ลือกันว่าจะฟ้องร้องชาวเน็ตที่คอมเมนต์ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นตนจริงๆ และมีนัดขึ้นศาลนัดแรก สิบเก้า ตุลาคมนี้ ตอนนี้คัดเลือกและส่งฟ้องไปแล้วจำนวนหนึ่ง แต่กำลังฟ้องเพิ่ม เนื่องจากมีข่าวออกไปแล้วบางท่านคงคิดว่าพูดเล่นๆไม่จริงจัง และยังไม่หยุดหมิ่นประมาทกับเรื่องที่ไม่จริงล่าสุดแมทได้โพสต์ภาพผ่านสตอรี่ ไอ จี แอท แมท ภีรนีย์ เป็นภาพที่มีชาวเน็ตกลับตัวกลับใจมารับผิดยอมสารภาพ รวมไปถึงชาวเน็ตที่มาแก้ตัวว่าแท้จริงแล้วไม่ได้จะตำหนิเลย โดยเธอเริ่มจากโพสต์ที่บอกว่าท่านไหนที่ส่งมาถามว่าไหนหมายเรียกรออยู่รอหน่อยนะ เอาแอคหลุมไม่มีชื่อ ไม่มีข้อมูลก็ตามเจอ ทนายนิด้าเก่งที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มทยอยมีชาวเน็ตทักไดเรกมาแก้ตัว ขอโทษยอมสารภาพ เช่นพี่หมายถึงคนที่เข้าไปเม้นตำหนิค่ะ ขอโทษนะคะ ถ้าเป็นการพูดไม่ดี พี่เม้นด้วยความคิดที่ว่าน่าจะกระทบ แต่มันทำร้ายจิตใจขนาดนี้ขอโทษจากใจค่ะ ซึ่งสาวแมทก็ตอบกลับว่าขอโทษเช่นกันค่ะ ต้องปกป้องตัวเองเหมือนกัน ทนถูกเข้าใจผิดมานานพอแล้ว โอ้ยไม่ต้องแก้ตัวค่ะ มันไม่ทันแล้วจริงๆ